ณรัติการอันเงียบสงัดมีเจ้ายักษ์ตนหนึ่งแอบมองเจ้าหญิงผ่านทางหน้าต่างของปราสาทหลังใหญ่ทันใดน,นั้นเจ้ายักษ์ก็ได้ลอบเข้ามาขโมยหัวใจของเจ้าหญิงแล้ววิ่งหายไปในความมืด โลกนี้ไม่มีความหมายแค่เพียงมีเธอข้างกายทุกวันฝังซีลหัวใจของฉันทุกซีนัที่ โรคหัวใจไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับคุณจิตต้องได้รับการปลูกถ่ายหัวใจเท่านั้นนะครับแต่ว่าดิฉันยังมีโอกาสที่จะหายใช่ไหมคะครับแต่ก็ต้องรอผู้มาบริจาคหัวใจก่อนนะครับ ถูกลมหายใจ,ใจสัญญาอยู่ตรงนี้เฝ้ารออยู่ไม่หาดวงใจฉันยังคอยหา,อากโลกนี้ไม่มีเธอชีวิตจะเป็นเช่น อะไรตรตงนี้ลูกโรคหัวใจไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับคุณจิตต้องได้รับการปลูกถ่ายหัวใจเท่านั้นนะครับ คือตอนนั้นที่หมอดูหมอบอกว่าหัวใจก็โตขึ้นกล้ามเนื้อหัวใจก็ไม่มีแรงบีบส่วนที่หัวใจรั่วก็เป็นรั่วแล้วอาการมันเยอะหมอเขาช่วยตามอาการเนาะ mm hmm. ก็จนไม่ไหวก็คือหัวใจหยุดเต้นม่ยากบ กลมมหาใจสังหยังจะดูแลหัวใจไม่หาแม่เวลามุ้นผ้าถ้าไม่มีผู้มีพระคุณที่บริจาคขอใจให้พี่พี่เขาคงไม่มีวันนี้บุญคุณลันเนี้พี่สอบแทนให้ไม่หมดขอให้ ดวงวิญญาณของเจ้าของหัวใจรับรู้ว่าพี่จะดูแลหัวใจให้ดีที่สุดขอให้มีร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บขออยู่กับลูกตลอดไป to plomb. ไม่ต้องการสิ่งใดแค่มีเธอเท่านั้น